月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红歌笑。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนาดิเช่นเคยกับการเมาท์มอยนิยายวายแปลจีนโบราณอย่างนิยายเรื่อง เล่ห์รักจอมโจรเล่มหนึ่งนะคะก็จะมี5เล่มจบเนาะนิยายเรื่องนี้นะคะอยู่ในจักรวาลของเล่ห์กลจักรพรรดิหลังจากนี้อ่านไปแล้วนะนัทจะมาอยากจะเปลี่ยนเรื่องนะคะเป็นจอมโจรหน้าหล่อกับขุนนางขี้อ่อยนะ มันจะเป็นยังไงเนี่ยทุกคนไปลองฟังกันได้เลยค่ะว่าพวกเราอยากจะเปลี่ยนชื่อเรื่องจริงไหมเพราะว่าไอ้คนที่อ่อย มันเป็นขุนนางเวินหลิวเหนียนเนี่ยเพราะว่าโจรมีเล่ห์ก็ไม่ใช่เพราะคนวางแผนใส่และยังลากเขาลงจากเขามานอนกกบนเตียงได้เป็นขุนนางอย่างน้องเวินเหลียวหนิงนี่เองพระเอกชื่อเจ้าเย่ค่ะความเป็นมายังเป็นปริศนานะแต่มาจากตระกูลผู้ดีแน่นอนและยังมีการเกริ่นว่าพี่แกเป็นโจรอยู่บนเขาชางหมางใช่ไหมคะ แต่ความจริงไม่ใช่นะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนายเอกชื่อเวินหลิวเหนียนเป็นขุนนางคนสนิทของชูเวียนสอบได้ลำดับที่1เป็นขุนนางบุญตอนที่เรามาเนี่ยพี่ตวนอาจจะยังไม่แต่งกับชูเวียนนะคะอันนี้เป็นตอนที่เวินหลิวเหนียนยังไม่ได้แต่งกับพี่เย่เช่นกันเวินหลิวเหนียนเป็นขุนนางน้ำดีมีพ่อแม่รวยพ่อบุญธรรมมีอำนาจนอกจากนั้นยังมีวังจุ้ยอิงคอยดันหลังให้ด้วยตอนแรกนั้นก็คิดว่าจะเป็นนิยายที่เราอ่านได้ไหมนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบเอื่อยๆอะไรเนี่ยแต่พออ่านปุ๊บคือมันดีมากเลยค่ะทุกคนมีทุกแบบเลยในนิยายตอนแรกบอกว่าพี่แกเป็นโจรใช่ไหมพระเอกอะแต่ว่านะพี่แกอยู่บนเขาชางหมางก็จริงนะคะบนเขาลูกนั้นน่ะมีโจรหลายกลุ่มแบ่งเป็นหลายก๊กหลายเหล่ารวมถึงเจ้าเย่ด้วยแต่ว่าการจะสืบจนกระทั่งเล่ม2พวกเรายังไม่ทราบถึงประวัติพี่เจ้าเย่ทำไมได้มาอยู่บนเขาแล้วทำไมคนอื่นถึงพยายามสืบถึงชาติกำเนิดของพี่แต่ที่แน่ๆประวัติพี่น่าจะไม่ธรรมดาเลยแต่ว่านะถึงคนอื่นจะเรียกพี่ว่าเป็นโจรนะแต่พี่เจ้าเย่ไม่เคยลงจากเขามาปล้นสะดมชาวบ้านแม้แต่ครั้งเดียวเพราะว่าพี่แกถึงจะอยู่ในดงโจรแต่พี่เหมือนเป็นสำนักยุทธมากกว่าอย่างที่พี่เวินหลิวเหนียนเคยพูดค่ะว่าพี่เจ้าเย่ไม่ใช่โจรกลุ่มของพี่เหมือนสำนักยุทธมากกว่าแต่ยังไม่เคยลงเขานะคะมาปล้นเลยเพราะว่าพี่เจ้าเย่นะคะกลุ่มของพี่ทำงานนะไม่ใช่ว่าไม่ทำงานคือเป็นผู้คุ้มกันลูกคนรวยขายสินค้าได้ก็เป็นเงินก้อนโตอยู่เพราะขนาดว่าจวนผู้ว่าการยังไม่มีเงินนะวังจุ้ยอิงก็ให้เถิงอินก็ให้สุดท้ายพี่เจ้าเย่ยังเอาเงินให้เมียอีกพี่แกยังพูดอีกว่าเงินที่พี่แกได้มาได้มาจากการทำงานของพี่ไม่ใช่เงินที่ปล้นมา นอกจากนั้นพี่เจ้าเย่ยังมีความแค้นกับสกุลมู่เพราะฆ่าพ่อนั่นแหละ จากนั้นก็เลยมีการร่วมมือกับเวินหลิวเหนียงเพราะความจำเป็นจริงๆเหรอคะไม่ใช่สมยอมไปกับเขาด้วยเหรอที่ขาดไม่ได้เลยคือมือทรง shipper แห่งจักรวาลเล่ห์กลจักรพรรดิที่มีองครักษ์เงาแห่งวังจุ้ยอิงมาเชียร์ให้พี่เย่กับเวินหลิวเหนียงได้กันมาดูกันค่ะว่าน้องเวินจะอ่อยผู้ชายขึ้นเตียงได้ยังไงเพราะเวินหลิวเหนียนนะจะเล่าให้ฟังว่าน้องแกอ่อยพี่เย่ยังไงถ้าฟังเนี่ยเราทุกคนอาจจะอยากจะให้เปลี่ยนชื่อเรื่องเหมือนที่นัดเล่าก็ได้คือตอนที่เวินหลิวเหนียนมาประจำการที่เมืองชางหมางทุกคนก็มองว่าตอนแรกอยู่เมืองดีๆเป็นนายอำเภอตอนนี้เลื่อนขั้นมาเป็นผู้ว่าการแต่มาอยู่ชางหมางเนี่ยที่มีแต่โจรแบบเนี้ยเวินหลิวเหนียนจะรอดหรือเปล่าชาวบ้านที่นี้ล้วนยากจนเพราะถูกปล้นบ่อยมีทางการก็เหมือนไม่มีเพราะจนมากขนาดว่าคลังที่ว่าเนี่ยยังไม่มีเงินเลยผู้ว่าการแต่ละคนมานะคะก็กลัวโจรก็เลยมุดหัวไม่ออกมาทำงานทหารไม่เมืองก็ไม่มีเพราะไม่มีงบนั่นแหละจักรพรรดิเลยส่งขุนนางตัวเองมารับตำแหน่งแต่ในนิยายเรื่องนี้คู่วายไม่ได้มีคนเดียวนะคะมี2คู่เนาะก็จะเป็นประมุขเถิงหวินกับกุนซือของเวินหลิวเหนียนด้วยหวานแหววเลยค่ะประมุขสายต้อสายรุกเหมือนเวินหลิวเหนียนเหมือนกันส่วนเวินหลิวเหนียนก็ลงทุนดึงผู้ชายลงจากเขาได้ชวนเขามาร่วมมือได้หรือพาผู้ชายขึ้นเตียงยังไงก็มาดูนะคะหลังจากน้องเวินมาประจำการที่เมืองชางหมางแล้วพร้อมกับผู้ช่วยและยังเป็นกุนซืออย่างมู่ชิงซานตอนที่เวินหลิวเหนียนมาที่เมืองชางหมางนะคือออกสำรวจเมืองว่าเป็นยังไงบ้างสุดยอดนะอยู่ไกลเมืองหลวงไม่พอนะยังจนอีกต่างหากพอเดินมาตามคันนาลูกคนรวยมาเป็นขุนนางฆ่าเวลาเล่นๆนะคะ การบ้านนอกเนี่ยมีแต่ทุ่งนากับโจรอยู่บนเขาอ่ะเดินมาก็ล้มลุกคลุกคลานไปเจอกับขบวนพ่อค้ากลุ่มหนึ่งหัวหน้าพ่อค้าหันมาเห็นน้องเวินหลิวเหนียนก็เลยคิดว่านี่มันบัณฑิตตกยากที่ไหนทั้งเนื้อทั้งตัวมีแต่โคลนน่ะพี่เย่นึกสงสารก็เลยเอามันโถให้น้องกินน้องก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งไปสิพี่นึกว่าเวินหลิวเหนียนจะขอกินอีกก็เลยถามว่าแล้วที่ให้ไปไม่พอหรือไงอดอยากปากแห้งมาจากไหน แต่พี่ยังอุตส่าห์เอาหมั่นโถไปให้น้องเลยค่ะดูไปดูมาแล้วคงนึกว่า ขอทานตกยากที่ไหนแหละ นี่แหละค่ะความประทับใจแรกที่น้องเวิร์นมีให้พี่เย่ขอเรียกว่ามนต์รักหมั่นโถก็แล้วกันนะคะในเมืองชางหมางชาวบ้านมีภาพวาดของโจรอยู่ชาวบ้านเรียกโจรว่าเจ้าเย่แต่ความจริงคือคนในภาพที่มีหนวดเคราหน้าตาน่ากลัวไม่ใช่เจ้าเย่แต่เป็นอีกคนพี่เย่ตอนที่อยู่ต่อหน้าน้องเวิร์นหลิวเนี่ยก็เลยบอกว่าท่านจะขึ้นเขาตอนนี้ไม่ได้เพราะตอนนี้มีโจรอยู่กลัวพี่แกโดนปล้นพี่เย่ก็เลยบอกหัวหน้าขบวนหันมาเลยถามว่ามีอะไรหัวหน้าเจ้าเย่ใช่ค่ะคนนำขบวนที่ว่าเป็นเจ้าเย่จอมโจรชื่อดังนั่นเองเวิร์นหลิวเหนียนก็เลยถามว่าแล้วคนในภาพเป็นใครทำไมชื่อเจ้าเย่แล้วเจ้าเย่กับคนในภาพไม่เหมือนกัน ตอนที่น้องบอกชื่อเจ้าเย่น้องโดนพี่เย่เคาะหน้าผากแล้วว่านี่เจ้าหนอนหนังสือคนในภาพไม่ใช่ข้าแต่เขาชื่อหวังเทียนหูข้านั่นแหละผู้ชายสะบัดตูดขึ้นเขาไปเลย น้องกลับจวนมาเล่าให้โม่ชิงซานฟังว่าไปเจอกับเจ้าเย่ ในทุ่งนามาโม่ชิงซางเลยก็เลยเอาเอกสารที่เจ้าเย่ ปลอมตัวมาปลอมออกปล้นหลายครั้งแล้วปรากฏว่าข้อมูลในเอกสารนั้นไม่เหมือนกันนะคะมันก็ผิดไปหมดเลยน้องเวิร์นก็ให้ผู้ช่วยตัวเองไปหานักวาดเก่งๆมาแล้วให้นักวาดภาพวาดภาพเจ้าเย่ตัวจริงออกมาปรากฏว่าวันที่น้องเห็นเจ้าเย่เจ้าเย่หล่อมากแต่ทรงผมยุ่นนิดนึงค่ะอะไรทำนองนั้นน่ะพอวาดภาพเหมือนเจ้าเย่ออกไปก็เลยพบว่าชาวบ้านมาฉีกเอาประกาศกลับบ้านไปติดฝาตัวเองฝาบ้านน่ะเวิร์นหลิวเหนียงก็เลยให้นักวาดวาดภาพเพิ่มให้พอกับจำนวนชาวเมืองจะได้ไม่ต้องมาฉีกป้ายทางการอีกไม่นานเลยนะคะกลายเป็นว่าชาวบ้านชอบพี่เย่มากนะคะแล้วก็หน้าตาดีหล่อเหลาเนี่ยแม้กระทั่งผู้ชายก็ยังเลียนแบบการแต่งตัวการทำผมของพี่เย่ปกติแล้วผู้ชายเขาก็จะมัดผมรวบขึ้นใช่ไหมสาวๆก็จะทำผมอะไรทำนองเนี้ยกลายเป็นว่าทั้งเมืองแต่งตัวเหมือนพี่เย่ทำผมยุ่งๆไม่สุภาพแบบพี่เย่กันหมดฮิตกันทั้งเมืองจนขุนนางพากันปวดหัวเลยเพราะว่าพากันแต่งตัวไม่เรียบร้อยอะแถวนั้นมีป้อมปราการเถิงหวินอยู่คือเป็นสำนักยุทธนะคะแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางการผู้ว่าการเนี่ยเคยไปขอความช่วยเหลือนะแต่ก็ไม่สำเร็จมีคนกล่าวว่าประมุขช่างหวินเจ๋อไม่เคยเผยโฉมหน้าที่แท้จริงเวินหลิวเหนียงไปขอพบคนเฝ้าประตูก็เลยไปถามช่างหวินเจ๋อว่าจะให้ไล่กลับไปไหมช่างหวินเจ๋อก็อึ้งเลยนะคะเพราะว่าจดหมายเขียนว่าเวินหลิวเหนียนย้ายมาจากเมืองหวินจงมีคนที่ไม่สามารถล่วงเกินได้เทียบเชิญไม่อ่านก็ได้แต่จดหมายประทับตาของวังจุ้ยอิงนั้นต้องอ่านวังจุ้ยอิงดังมากนะคะมีอำนาจมากเงินก็ดังหนามากเช่นกันนอกจากนั้นก็ยังมีวรยุทธ์สูงส่งวังจุ้ยอิงไม่ใช่ที่ที่จะแบบว่าจะไปล้าลานคนอื่นก่อนนะแต่องครักษ์ของวังจุ้ยอิงนอกจากจะเป็น shipper แล้วยังกวนเท้าเก่งมากประมุขวังจุ้ยอิงก็คือฉินเซ่าอีและยังสนิทสนมกับเวินหลิวเหนียนต่อให้ช่างหวินเจ๋อไม่อยากจะยุ่งด้วยก็หนีไม่พ้นอยู่ดีลงเขาไปเถอะค่ะพี่ช่างเดี๋ยวพี่ก็ได้เมียนะช่างหวินเจ๋อไปต้อนรับเวินหลิวเหนียนอย่างดีเลยจ้ารู้ด้วยว่าเวินหลิวเหนียนชอบดื่มชาอะไรเวินหลิวเหนียนก็เลยถามว่าทำไมประมุขช่างรู้ว่าข้าชอบดื่มอะไรช่างหวินเจ๋อก็เลยบอกว่าพี่ฉินเขียนไว้ในจดหมายนี้ support เก่งเวอร์แถมยังบังคับเขาอีกว่าต้องส่งข้าวสารวัวครึ่งตัวเครื่องปรุงต่างๆให้จวนว่าการอย่างน้อยเดือนละครั้งไม่ทำตามพี่ฉินจะส่งไปคนไปหยุมหัวค่ะเจอองครักษ์วังจุ้ยอิงมาป่วนใครก็อยากจะไม่อยากเจอนะคะแล้วก็มีความมั่นหน้ามั่นเท้าแล้ว สู้ให้ออกไปหลบข้างนอกไปลำบากข้างนอกดีกว่าเจอกับองครักษ์วังจุ้ยอิงมานี่ครั้งเดียวพี่ช่างอินเจอนี่ลงจากเขาเลยไม่ลงไม่ได้เดี๋ยวโดนคนหยุมหัวเอาประมุขช่างลงเขาทีเดียวได้เมียเลยค่ะแต่มู่ชิงซานเป็นกุนซือที่จริงนะก็ยังชอบอ่านนิยายเรื่องบันทึกปีศาจแห่งมณฑลซ่างเอ๋อแล้วปีศาจในตัวละครนะคะก็เป็นพี่ช่างเนาะจะแกล้งน้องตั้งแต่แรกแบบนี้ระวังเขาไล่ลงจากเตียงเอานะเจ้าเย่มีรองหัวหน้าชื่อลู่จุยพี่เย่เคยช่วยเหลือนะคะแล้วก็ติดตามพี่เย่มาจากเจียงหนานอันนี้ก็ support หัวหน้าให้ได้เมียเก่งเหมือนกันพี่เย่ถามลู่จุยว่าตอนนี้เนี่ยข้างล่างผาเจ้ามู่มีอะไรเคลื่อนไหวบ้างลู่จุยก็เลยบอกว่าหน้าบ้านมีแต่นักเลงคราวก่อนพี่เย่พาคนไปกวาดล้างหมู่บ้านแซ่เคอคราวก่อนก็ไม่มีใครกล้ามายุ่งกับพี่อีกเลยหน้าบ้านก็สงบลงไม่น้อยเพราะว่ามีโจรหลายกลุ่มก็อยากจะมาจัดการผาเจ้ามู่แต่พอโดนกวาดปุ๊บไม่มีใครอยากจะมีจุดจบเหมือนโคสยงสักคนไม่ใช่ว่าเจ้าเย่มีความสามารถเก่งกว่าใครแต่เพราะว่าคนที่ลงจากเขาผาเจ้ามู่ล้วนเป็นพวกไม่กลัวตายนอกจากนั้นยังว่างงานอีกด้วยบนเขาก็สุขสบายดีนะคะเช้ามาลูกน้องไปซื้อของในหมู่บ้านกลับมามีป้ายประกาศของทางการเขียนว่าหากพบพี่เย่จะให้รางวัลอย่างงามคือไม่ได้เขียนว่าเขาเป็นโจรอะไรนะแค่เขียนว่าใครพบคือไม่ได้บอกว่าพี่เป็นโจรด้วยซ้ำพี่เย่เลยว่าผู้ว่าการวนอยากจะทำอะไรคืออยากจะจับโจรแต่ไม่ได้เขียนแบบนั้นนะถูกต้องไหมคือเหมือนประกาศหาคู่แต่งงานมากกว่าส่วนใต้เท้าเวินคนดีของพี่เย่นอกจากตอนแรกที่วาดภาพเหมือนตอนนี้เขียนนิยายพี่เย่แล้วค่ะจนสาวๆในหมู่บ้านเนี่ยเขาอยากจะไปแต่งกับพี่เป็นบทเลยก็คือประมาณว่าฉบับปกติก็เขียนไปแล้วยังมีฉบับพิเศษปักดิ้นทองอีกมันเหมือนฉบับมันเหมือนนิยายของไทยอ่ะมันจะมีฉบับพิเศษมันจะมีรอบจองรอบไม่จองก็จะราคาต่างกันใช่ไหมล่ะหนังสือพวกเนี้ยขายดีมากเลยนะอยู่ๆพี่เวก็ฮอตมากเหมือนคนดังเลยตอนนี้พี่เวเลยบอกว่าตอนนี้ข้ารู้สึกเสียใจเสียใจที่ให้มันโถใต้เท้าเวินกินนั่นแหละพี่เย่ปวดหัวกับใต้เท้าเวินคนดีมากลู่จุยเป็นรองหัวหน้าก็เปรียบเหมือนกุนซือของพี่เย่เลยลู่จุยบอกว่าตามความคิดเห็นนะใต้เท้าเวินแค่ยืมแรงสนับสนุนของพี่เย่จากชาวบ้านเฉยๆและอีกไม่นานในภูเขาลูกนี้มีโจรเยอะมากไม่ใช่แค่คนกลุ่มเดียวแต่มีหลายกลุ่มจะมีการเคลื่อนไหวในเมื่อเป็นโจรสิ่งที่กลัวที่สุดคือขุนนางในพื้นที่แข็งแกร่งเห็นแล้วว่าในเมื่อผู้ว่าการคนนี้เนี่ยรับมือยากจะต้องไม่ปล่อยให้โจรลงมือปล้นชาวบ้านง่ายๆแน่นอนดังนั้นทางที่ดีที่สุดคือชิงขัดขวางก่อนขุนนางคนนั้นอาจจะมีอำนาจมีอิทธิพลไปมากกว่านี้แต่สำหรับพี่เวนะคะเรื่องนี้เป็นผลดีกับพี่มากกว่าเพราะว่าหน้าบ้านพี่มีแต่แมลงวันบินวุ่นวายเต็มไปหมดเลยอย่างที่เล่านะคะว่าพี่เวเหมือนมาตั้งสำนักผิดที่ดันมาตั้งในดงโจรก็เลยโดนเหมารวม คือลู่จุยยังพูดนะว่าผลประโยชน์ของพวกเราพี่น้องแลกมาด้วยหน้าหล่อๆของท่านที่ใต้เท้าเวยติดประกาศแถมยังเขียนนิยายให้อีก ประมุขช่างนัดก็ชอบนะคะ อย่างนั่งมองใต้เท้าเวินกินข้าวแล้วไม่กินธรรมดานะ กินจวกกว่าคนธรรมดามากรักในการกินว่างั้นคือเป็นงานอดิเรกเลยเรื่องกินเนี่ย เพราะในจดหมายของวังจุ้ยอิงบอกว่าให้เน้นส่งของกินให้ใต้เท้าเวินใต้เท้าเวินกินจูแบบนี้ใครก็เลี้ยงไม่ได้ค่ะ ยกเว้นคนมีเงิน พี่เยเลี้ยงไหวแน่นอน ส่วนมู่ชิงซานโดนพี่ช่างมอมเหล้าค่ะ คนเรานะคะ ใจมันคิดไม่ซื่อกับเขาแล้วไง ก็คือตอนแรกไม่อยากลงจากเขาเอง พอลงมาแล้วชอบมู่ชิงซานก็เลยกะว่าจะมอมเหล้าเขาเสร็จจะพาเขาขึ้นเตียงเอาเป็นว่านะ ใจเรามันไม่ซื่อก็เลยฟ้าก็เลยลงโทษ ลูกน้องก็เลยรีบมาบอกพี่ช่างว่า ท่านประมุขตอนนี้โจรลงมาจากภูเขาแล้ว มาได้ไม่รู้เวลาเลยพ่อ พี่ช่างก็เลยดึงน้องขึ้นหลังมาแล้วถามว่า ยินดีไปปราบโจรกับข้าหรือไม่ คือไม่ต้องถามก็ได้นะคะ ถ้าพี่จะดึงน้องขึ้นหลังมาด้วยตัวเองแบบนั้น คือดึงขึ้นมาบนหลังมาแล้วไม่ถามความเห็นก่อนเนี่ย ใครเห็นก็บอกว่าพี่สองคนเป็นแฟนกันนะคะ แน่คิดไม่ซื่ออีกแล้วค่ะ ขี่ม้าพี่ไม่ขี่ธรรมดานะ พี่ช่างเนี่ยโอบเอวมู่ชิงซานไปอีกค่ะหน้าไม่หนาไม่ได้เมียเลยใช่ไหมคะ ก็คือถือคติหน้าไม่หนาไม่ได้เมียนะ มีการตีกับโจรนะคะ โชว์ว่าที่เมียไปอีกบอกว่า เจ้าไม่มีวาดเช่นนั้นข้าก็รอดูข้าวิวาทเวอร์ซานไปทีเดียวจับโจรลงเขามาป่วนได้เป็นร้อยอ่ะ โดยเฉพาะโจรที่มีหน้าตาเหมือนในประกาศอ่ะ จับเดิมแล้วก็คือแบบเขาใช้ชื่อเจ้าเย่ใช่ไหมพอกลับมาใช่ไหมพี่ช่างเขาก็เลยลากน้องไปนอนน้องมูชิงซานก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสิข้านอนกับประมุขไม่ได้ อ้าวพูดอะไรคนมองเต็มไปหมดเลยแล้วเนี่ย พี่ช่าง พี่ลงเขามาทีเดียวได้เมียเลย วาสนาพี่ดีแท้ ถึงแม้อีโจรที่ว่าเนี่ยใช้ชื่อเจ้าเย่ แต่มันคือหวังเทียนหูค่ะ ตอนถามก็บอกว่าชื่อเจ้าเย่เป็นโจรอะแต่เอาชื่อคนมาอื่นมาทำชั่วเว่นเหลียวเนี่ยมีหรือจะยอมนะคะ ก็เลยคาดคั้นจนมันสารภาพว่าตัวเองไม่ได้ชื่อเจ้าเย่แต่ชื่อหวังเทียนหูพี่ช่างพี่ก็แรงนะคะ มานอนกับมู่ชิงซานเราด้วยนะ เขาฝันพี่แกก็ปลอบตายแล้ว พี่อบอุ่นไปไหมคะ แล้วนอนด้วยกันในห้องเนี่ยศิษย์สำนักเถิงหวินเห็นนะคะ แล้วก็แบบสยองสายตาประมุขตัวเองมองเหมือนจะยัดน้องเข้าไปทั้งตัวแบบเนี้ย ว่าท่านประมุขนี่มันสายตาอะไรสยองมากใช่ไหมคะ ตอนมองว่าที่เมียเหมือนจะกลืนกินน่ะ ไม่พอนะดึกแล้วยังพาน้องออกไปกินข้าวอีกถามอีกว่าไม่กินอะไรบ้างไอ้นี่พูดมาน้องล้วนไม่กินค่ะ พี่ก็เลยว่าเจ้าเรื่องมากแบบนี้ป่านนี้เนี่ยขนาดน้องเลือกกินขนาดนี้พี่ก็ยังตามใจนะคะ แต่พี่เวพี่ยังซวยไม่หยุดเลย จากที่อยู่กวนหลิวเหนียงเนี่ยวาดภาพเหมือนแจกสาวชาวบ้านแล้ว ยังเขียนนิยายของพี่หล่อเหมือนเทพเซียนไปอีก แล้วสาวชาวบ้านเอาแต่เพ้อหาพี่เย่พี่เย่นอนไม่หลับก็เลยบอกลู่จุยว่าข้านอนไม่หลับเจ้ามองระหว่างคิ้วข้าหน่อย คิ้วข้าค้ำหรือเปล่า คือพี่ค้ำพี่ซวยไปหมดแล้วค่ะ เพราะเวินหลิวเหนียนบีบให้พี่ลงเขานี่แหละ ขนาดว่าพิมพ์ออกมาวาดออกมานะนิยายของพี่เย่ภาพวาดของพี่เย่ก็ล้วนขายหมดเลย พี่เย่โมโหมาก็เลยลงเขาไปหาเวินหลิวเหนียง พี่ต้องทำใจนะคะ ว่าลงไปคราวนี้เนี่ย พี่ต้องรับใช้เมียตลอดชีวิตเลยเวินหลิวเหนียนต้อนรับว่าที่ผัวเก่งนะคะ ในเมื่อหัวหน้าเจ้า ลงจากเขาก็ถือว่าเป็นวาสนาแล้ว แต่พี่เย่ยังคิดนะว่าวาสนาอะไรนี่มันกรรมของข้าชัดๆ คือเหมือนเชิญผัวมาพบปะเพื่อร่วมงานตัวเองอะมีการพูดอีกนะว่าตัวเองอยากจะจัดเวทีการแสดงขึ้นที่หน้าจวนว่าการแล้วให้พี่เย่ขึ้นไปพูดคุยพบปะกับชาวบ้านเหมือนออกคอนเสิร์ตเหมือนออกแบบเขาเรียกว่าอะไรแฟนมีตอะคนดังอะแก ไม่พอนะมีการบอกว่าที่ผัวอีกว่าข้าอยากจะสร้างจวนให้หัวหน้าเจ้าในเมืองคือเปเพื่อให้ รอให้พี่เนี่ยลงจากเขาใช่ไหมคะก็คือไม่บอกว่าสร้างศาลไปเลยให้คนกราบไหว้ผัวพี่เย่พี่ยังไม่เอานะพี่ว่าที่ลงเขามาเนี่ยคืออยากให้เวินหลิวเหนียงเลิกวาดภาพเลิกเขียนนิยายของพี่สักทีพี่เดือดร้อนเพราะสาวเอาแต่ตามพี่เนี่ยลู่จุยรออยู่บนผาเจ้าโมแล้วถามว่าเป็นไงหัวหน้าเวินหลิวเหนียนถูกโยกย้ายมาเป็นขุนนางนับพันลี้คิดว่าคงต้องมีแปลงสองด้านจริงๆแปลงสองด้านหมายถึงคนที่มีความสามารถค่ะแต่พี่เย่ว่านอนหนังสือคนนั้นเขาไม่ได้มีแค่แปลงสองด้านนะสิแต่เขาเป็นคนขายแปลงมากเลย แต่เขาเป็นคนขายแปลงหากคือเจ้าเล่ห์จนพี่รับมือไม่ไหวอะ ขนาดพี่ช่างเห็นเวินหลิวเหนียงนั่งยิ้มอยู่คนเดียวยังพูดเลยนะว่าอาการยิ้มอยู่คนเดียวแบบนี้ไม่เหมือนคนจะไปจับโจรที่ผาเจ้ามู่แต่เหมือนจะไปขอคนแต่งงานที่ผาเจ้ามู่มากกว่านี่แหละค่ะคนกำลังวางแผนให้ผู้ลงจากเขามาอยู่บนเตียงกับตัวเองให้ตัวเองกกอดเจ้าไหมคะแผนแบบเนี้ย มีใครอยากจะเรียนวิชาอ่อยผู้จากเวินหลิวเหนียนไหมคะคืออ่อยยังไงให้ผู้หนีไปไหนไม่ได้อะ แต่ว่ามันจะมีเหตุผลให้พี่เย่ลงจากเขาอยู่นะคะผู้เย่มีศัตรูคู่อาฆาตอย่างสำนักในยุทธภพเมียวเจียงนะคะก็คือส่งจดหมายมาหาเวินหลิวเหนียงว่าอยากจะช่วยกำจัดโจรแทนทางการขนาดมู่ชิงซานยังบอกเลยว่านี่มันไร้เหตุผลเกินไปหรือเปล่าแล้วมันก็ไม่น่าเชื่อถือด้วยนะคนเราอยู่ดีๆอยากจะเอาเผือกร้อนมาอยู่กับตัวเองทำไมงงไหมเพราะว่าสำนักตระกูลมู่เนี่ยเป็นสำนักใหญ่ของวินนานเจ้าสำนักชื่อมู่หวานเลยสำนักนี้เขาเลี้ยงพิษเหมือนจวนซีหนานเลยนะคะ เมี่ยวเจียงชำนาญเรื่องพิษกู่มู่หวานเลยชำนาญเรื่องการใช้พิษกู่ว่ากันว่าตาคนนี้ใช้ศัตรูการเป็นน้ำมันศพด้วยจะบอกว่าไม่มีมูลก็ไม่ใช่แล้วหน้าผากระหว่างคิ้วของคนนี้เนี่ยเขาหมองคล้ำมากนะคะแล้วจะบอกว่าไม่เคยแตกกู่ก็ไม่มีใครเชื่อแล้วก็จะไม่แปลกใจได้ยังไงเพราะสำนักนี้เนี่ยมันอยู่ไกลจากชางหมางตั้งพันหลี่เลยจะมาปราบโจรที่ไหนเขาทำกันคะทุกคนคืออยู่ไกลถึงขนาดนั้นเนี่ย ถ่อมาทำไมตั้งพันหลี่มันก็จะไม่ให้คนอื่นเขาบอกว่าแปลกมันก็คงไม่ใช่เว่นหลิวเหนียงมาเปิดโรงทานนะคะตอนนี้ยังคิดเลยนะคะว่า คนเราอ่ะสงสารแต่พี่เย่มีแต่กรรมเนาะจนอยากจะไปทำบุญเจอเวินหลิวเหนียนทีไรเหมือนเจอตัวสวยทุกทีอ่ะพี่ความลงทุนของพี่ช่างพี่ซื้อจวนตรงข้ามกับที่ว่าการนะคะแล้วก็บอกว่าจะเอาไว้เก็บของลับคนอื่นก็คิดว่าของรักของท่านประมุขหน้าตาเป็นยังไงมู่ชิงซานเลยถามว่าและท่านประมุขซื้อจวนไว้เก็บของรักอะไรหรือพี่ช่างก็เลยบอกว่าไม่ช้าไม่เร็วอ่ะข้าจะพาเจ้าไปดูด้วยตัวเองคือพี่ช่างจะพาน้องไปกินข้าวใช่ไหมแต่มีเรื่องด่วนน้องก็เลยไปแล้วน้องไม่รู้ด้วยนะว่าของรักที่ว่าก็คือตัวเองนี่แหละน้องมู่ชิงซานน้องจะซื่อไปไหนอ่ะ พี่ช่างยังอึ้งในความซื่อของน้องเลยจนศิษย์ในป้อมปราการของพี่ช่างยังคิดว่ากุนซือคนนี้เนี่ยซื่อบื้อมากสงสารแต่ประมุขบ้านตัวเองจะหลอกคนคนยังซื่อบื้อไม่รู้ตัวแล้วตอนไหนจะรู้ตัวคะคนยังถามนะว่าระหว่างมู่หวันเลยกับเจ้าเย่มีบัญชีแค้นต้องชำระแน่นอนว่าเวินเหลียวเหนียงจะช่วยเจ้าเย่แน่นอนว่าจะช่วยคนอื่นทำไมต้องช่วยผัวสิคือมันแปลกมากนะก็คือห่างไกลเมืองขนาด 1,000 ลี้การเดินทางข่าวสารลำบากแต่เรื่องการร่วมมือระหว่างทางการกับป้องเถิงอินนะและยังมีปืนใหญ่จากสำนักมาอีกคือตอนแรกจะไม่กล้ามาลำพังเพราะตัวเองก็รู้ว่ามันไม่สำเร็จก็เลยมาตอนนี้แหละก็กะว่าจะยืมมือทางการกำจัดเจ้าเย่และประมุขฉินแห่งวังจุ้ยอิงก็เลยส่งองครักษ์เงาที่ใครเห็นก็ต้องปวดหัวมาด้วยนอกจากจะกินเก่งแล้วยังกวนส้นเท้าเก่งด้วยแล้วยังเป็นคู่ shipper จับคู่กันเก่งมากด้วย จับคู่กันจนเขาได้แต่งกันไปหลายคู่แล้วมันสุดยอดจริงๆไหมช่างหวินเจอพี่แกนี่ตามจีบน้องมู่ชิงซานเก่งมากแล้วบอกว่าตัวเองกินเผ็ดไม่ได้ก็เลยขอตามไปกินข้าวบ้านน้องด้วยให้น้องมู่ชิงซานน่ะให้น้องไปด้วยไหมน้องให้ไปค่ะคือจีบเก่งจีบดักเก่งใครบาทเนี้ยแล้วน้องเมื่อไหร่จะรู้เรื่องคะพี่นอกจากจะว่าพี่ต้องพูดความจริงว่าน้องชอบว่าพี่ชอบน้องแต่องครักษ์วังจุ้ยอิงนี่เขาเก่งนะได้เงินดีไหมครับสำนักเนี้ยให้เงินเดือนดีไหมมาทำงานกับเวินหลิวเหนียงคอยคุ้มครองเนี่ยเตรียมกับข้าวมาทำกินเองเครื่องปรุงก็เอามาเองตัวเองหามาเองเงินเดือนแพงไหมคะพวกนี้เงินเดือนไม่เท่าไหร่แต่รับจ้างเป็นพ่อสื่อน่าจะแพงรายได้ดีอยู่ค่ะสรุปว่าพี่เว่ตกลงลงจากเขามาร่วมมือกับทางการคือประมาณว่าเรื่องความแค้นของตระกูลมู่กับพี่เนี่ยพี่เว่จะเป็นคนจัดการเองประมาณนั้นเห็นไหมคะว่าไปอ้อยเขาให้ลงจากเขาได้ใครอยากได้ผู้ต้องขยันตื้อแบบเบิร์นหลิวเหนียนนี่แหละนี่นะองครักษ์เงาของวังจุ้ยอิงคือเอาแบบ shipper กันอยู่สองคู่คู่พี่เว่ คู่ประมุขช่างนี่แหละมาแอบดูกันว่าเขาเก่งว่ายังไงแบบแอบดูเขาว่าเขาจูจีกันอะไรอย่างนั้นน่ะไม่ทันข้ามวันตามที่ตกลงกันว่าจะลงจากเขาเวินหลิวเนียนขึ้นเขานะคะแล้วก็ไปผาเจ้าโมไปหาผู้แล้วค่ะคือขึ้นคือแบบเช้าถึงเย็นถึงอะไรแบบนั้นพี่เย่กลัวมากเลยตื้อเก่งขนาดเนี้ยลงเขามาเถอะค่ะพี่มาแล้วยังไงเข้าห้องครัวไปดูเขาทำกับข้าวเพราะเวินหลิวเนี่ยเขาชอบกินใช่ไหมสายกินดุกินจุกินล้างผลาญเช่นกันแบบนี้แหละว่าที่เมียพี่เย่ อย่างที่ว่านะบ้านพี่เย่อยู่บนผาเจ้ามู่โจรชุมยิ่งกว่ายุงวันดีคืนดีมีคนมาท้าตีท้าต่อยอยู่หน้าบ้านพี่เย่แบบนี้ที่มาท้าตีกับพี่เย่นะคะคือจะสังหารเนี่ยชื่อสังหารจตุรเทพชื่ออย่างเท่คิดดูคิดว่าที่ไม่ถูกกันกับพี่เย่เพราะก่อนหน้านั้นมีขบวนแห่เจ้าสาวครอบครัวหนึ่งผ่านมาแล้วก็นะเขาอุตส่าห์อ้อมเขาไปแล้วแต่โจรกลุ่มนี้เนี่ยกลับลงเขาไปชิงตัวเจ้าสาวแล้วไปเจอพี่เว่ช่วยไว้พอดีตีลังโจรแตกกระเจิญมันก็เลยแควนพี่เว่และยังไม่ทันทำอะไรนะโดนตีไปกองลงไปกับพื้นเหมือนเด็กมาตีกับผู้ใหญ่กลับบ้านไปอยู่กับแม่ก่อนดีไหมคะก่อนจะมาเป็นโจรเนี่ยพี่เว่โดนชวนกินผลไม้ขนมนมเนยลูกน้องมาปุ๊บหนีปั๊บขนาดลูกน้องพี่ยังมองออกเลยว่าพี่หนีอ่ะจะบอกว่าไปยอดเขาแล้วยอดเขามันมีอะไรดีมันมีแต่บ่อปลาบ่อเดียวอ่ะเดินน้องโดนเวินหลิวเหนียนจีบแล้วพี่อายแล้วพี่ก็หนีพี่แกก็ทำตัวเหมือนผู้หญิงโดนคนเลวแทนลมกลางถนนน่ะหนีสะบัดสะบิงมากไม่น่าเชื่อนะคะว่าคนที่ลุกจีบจะเป็นเวินหลิวเหนียนเหนือคาดมากอะตอนอ่านไอ้เรานึกว่าพี่เย่เป็นคนลุกจีบมาดูความเหนือของพี่ช่างในการจูบมู่ชิงซานอย่างตอนแกล้งเมาเหล้าแบบนี้แล้วทีนี้องครักษ์เงาว่างจุ้ยอิงเขาก็ซิบคู่นี้ให้ได้กันอยู่แล้วพากันไปพังเตียงพี่ช่างแล้วบอกว่าเมื่อกี้มีหนูกำลังหาแล้วแล้วก็ทำเตียงพังแล้วน้องช่างพี่ช่างก็เลยตอนแรกเหม็นขี้นาใช่ไหมเหม็นขี้นาองครักษ์เงามากคือมีคนพวกนี้เหมือนมีผู้ช่วยจีบอะตอนเนี้ยน้องมูเลยถามว่าแล้วจะทำยังไงเตียงพังองครักษ์เงาก็เลยบอกว่าเช่นนี้ก็พาประมุขช่างไปนอนในห้องกุนซือสักคืนดีไหมอีน้องก็หลงกลแบกพี่ไปนอนในห้องจริงๆคือแกไม่รู้ว่าน้องซื่อหรือน้องไม่รู้กันแน่ส่วนพี่เย่เวินหลิวเหนียนขึ้นเขามาค่ะลู่จุยก็สายซิบว่าในเมื่อใต้เท้าวนคีบอาหารให้ท่านก็ต้องคีบให้ด้วยเช่นกันคือไปเดินตลาดขึ้นเขานะคะแล้วก็แบบไป feel แฟนจริงๆอ่ะจับมือเดินถือของ เดินพาไปซื้อของกินอะไรแบบนี้พอกินไม่อร่อยคนถือคือเจ้าเย่ก็ต้องเดินถือของกินที่เมียกินไม่หมดคือไปแบบ feel แฟนอ่ะแต่ตอนนี้ที่พี่เดินน่ะพี่แกใส่หมวกคลุมหน้านะคะเพราะว่าตอนที่พี่แกลงจากเขามาแล้วก็ไม่สะดวกเปิดหน้ามีข้อตกลงกับทางการว่าก่อนที่จะปราบโจรเสร็จอะยังไม่ทันทำอะไรตระกูลมู่เมื่อไหร่ที่จัดการโจรเสร็จพี่แกก็จะฆ่ามู่หวานเลย เวินหลิวเหนียนตระกูลมู่มาคือเก็บเงินเขาแพงมากเลยนะคะตระกูลมู่มา รีดเงินเขาไถเงินเก่งเขาเก่งมากและยังให้เขาเนี่ยนำหน้าปราบโจรส่วนตัวเองนั่งมองไปอีกเขาคางผู้ชายไหมคะแบบเนี้ยตัวเองไม่ต้องเปลืองแรงให้มันนะไปปราบโจรช่างวินเจอกับเจ้าเย่พี่แกสองคนเรียกเมียว่าหนอนหนังสือนะคะคือเรื่องนี้มีคู่สองคู่แล้วก็ยังรักเมียแบบไม่รู้ตัวเหมือนกันอีกแต่พี่ช่างเขารู้ตัวเร็วส่วนพี่เย่กว่าจะรู้ตัวว่าชอบเขาก็โดนเวินหลิวเหนียงหลอกขึ้นเตียงไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งจนกระทั่งชอบเขาพี่ก็ยังไม่รู้ตัวเลยทุกคนวันที่เวินหลิวเหนียงขึ้นเขามานะมู่หวันเลยก็อยากจะให้เวิน หลิวเหนียนเนี่ยจับเจ้าเย่ได้เพราะ ใส่ร้ายว่าเจ้าเย่ฆ่าล้างสกุลมู่รวมถึงเอาแก้วหลิวหลีของสกุลมู่ไปด้วยเวินหลิวเหนียนไม่เชื่อค่ะเพราะเชื่อผัวอยากให้จับได้ก็อยากนะตระกูลมู่เนี่ยแต่ก็กลัวว่าพี่เย่จะพูดอะไรออกไปแต่พอตามขึ้นเขาก็ถูกประมุขช่างขวางทางตระกูลมู่ก็เลยติดแหงอยู่ข้างล่างเขาความอ้อยผู้ชายของเวินหลิวเหนียน skill การอ้อยเขาเนี่ยเขาก็เด็ดดวงมากเลยไปทำงานกลับมานอนนะคะแล้วก็ผู้ชายเนี่ยเขาก็มาปลุกกินข้าวไม่ยอมลุกแล้วถามว่าหิวไหมหิวค่ะแต่ไม่อยากลุกก็เลยกัดพี่เย่กัดแล้วนึกว่าของกินจริงๆพี่เย่โดนกัดจมเขี้ยวไปเลยว่าถังมาจากสำนักจุ้ยหญิงก็มานะคะก็มาช่วยมากับเจ้าอู่สามีนางนางก็เก็บของกินไว้ให้ เวินหลิวเหนียนนะคะ คือเก็บไว้สี่กล่องใหญ่เลยอ่ะจนพี่เย่ยังคิดว่ากินจุขนาดเนี้ยถ้าไม่รวยแล้วใครจะเลี้ยงไหวพี่เย่ยังไงคะต้องหาเงินมาช่วยจ่ายค่าอยู่ค่ากินให้เมียตอนนี้มูเสียงสองพี่น้องมู่หวันเลยก็ต้องกำจัดผาเจ้ามู่เจ้าเย่ตอนนี้ทางการไม่เคลื่อนไหวเพราะโจรไม่ได้ลงมาขู่แค่ชาวบ้านดังนั้นสองพี่น้องมู่หวันเลยต้องก่อเรื่องขึ้นมาพี่เย่ห่วงเขาแต่ไม่รู้ตัวก็เลยมาเฝ้าเขาองครักษ์เงาก็เลยพากันแซวว่ามาเฝ้าขนาดนี้เนี่ยลักลอบพบกันขนาดนี้ยามนี้จะไปได้เหรอ ลักลอบพบกันไปอีกนี่เหรอจะไม่มีความสัมพันธ์อะไรกันแบบนี้คือชงเก่งชงให้เขาได้กันเก่งเวอร์สถานการณ์เริ่มเลวร้ายนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนเลี้ยงกู่มาคนที่ต้องการกำจัดเวินหลิวเนี่ยพี่เวียก็เลยเอาแมลงที่ตัวเองเลี้ยงไว้ชื่อหงจยาเหลียงเลี้ยงมาเป็น10 ปีหน้าตามันคล้ายแมลงสาบไหม มันสามารถป้องกันหนอนกู่ได้มีมันที่ไหนที่นั่นก็จะไม่มีหนอนแมลงอีน้องแมลงตัวนี้เนี่ยน้องหน้าตาน่ารักนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงของพี่เย่เดี๋ยวต้องเป็นแมลงสื่อหลักให้เจ้านายอีกกว่าจะเข้ากันได้เวินหลิวเหนียงเป็นลมไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งกับหงจยาหลาง เวินหลิวเหนียงก็เหมือนกับชูเยียนล่ะค่ะที่กลัวแมลงชูเยียนกลัวแมลงเพราะรอบตัวพี่ต้วนก็มีแต่แมงมุมพอเจอหนึ่งตัวปุ๊บไล่พี่ต้วนไปนอนนอกห้องหรือไม่ก็ไล่เผาห้องไปเลยแต่เวินหลิวเหนียนเนี่ยโดนพี่เย่แกล้งหงจยาหลางมีเพียงราชันหนอนกู่เท่านั้นที่ไม่กลัวแต่ราชันหนอนกู่เป็นของแม่นางฮวาถังทูตฝ่ายซ้ายของจุยอิงหงจยาหลางมีน้อยนะคะมันจึงเป็นของล้ำค่ามากแต่ล้ำค่าขนาดไหนก็ไม่เท่าเวินหลิวเหนียนกลัวมันอะพี่เย่ออกไปข้างนอกลู่เจยเลยบอกว่าหัวหน้ากลับไปหาใต้เท้าเวินดีไหมพี่เวว่าไม่ไป ลู่จุยเลยบอกว่าท่านไม่ไปก็ได้นะแต่หงจะยาหลางมันหายไปแล้วน้องมันไปทักทายว่าที่เมียเจ้านายค่ะน่ารักเชียวกระดิกหน่วยกระดิกหางเล่นเนี่ยแต่ประเด็นคือเมียเจ้านายเขากลัวแกไงน้องมูวันเลยทำให้ศพ 7-8 ศพตายเพราะถูกผ่าฟ้าผ่าเนี่ยแล้วก็โยนลงไปในแปลงผักชาวบ้านที่ทำนี่ก็เพื่อทำเป็นข่าวลือแล้วก็บีบให้เวินหลิวเหนียงเคลื่อนไหวปราบโจรถามว่าสองผัวเมียนี่แคร์ไหมไม่แคร์ค่ะก็ยังคงอุ้มเมียไปกินข้าวบนเขาไปบนผาเจ้ามู่เหมือนเดิมแล้วองครักษ์เงานะคะก็ยังนั่งมองว่าอุ้มกันขึ้นไปบนเขาแบบนั้นอีกแล้วคือมีอะไรที่ผ่านหูผ่านตาพวกคุณได้บ้างคะอุ้มออกไปไหนอุ้มออกไปบนเขา เจ้ามู่แล้วก็ไม่กลับมาทั้งคืนจนคนในจวนเขารู้กันหมดเลยค่ะว่าเวินหลิวเหนียงกับเจ้าเย่ออกไป something กันอยู่บนเขา เจ้ามู่แล้วก็ทุกคนก็ในจวนนี้ก็ยังคิดอยู่นะคะว่าเดี๋ยวเตรียมของขวัญวันแต่งงานไปก็แล้วกันกลับมาจะได้แต่งงานกันเลย ซิปเก่งนะเว้ย ก็จบลงไปนะคะยังไงนะคะถ้าใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสามารถกดโดเนทเลี้ยงขนมนัทได้ตามวิดีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลยขอบคุณค่ะ
Tiada yang kurasa mencinta.